ยายเอ้ยเมื่อวานบ่ได้ไปน้ำหมู่เราไปบ่ได้ สวัสดีครับ เอาหมากับพ่อหมา เอาเอาเงินมาให้ จากพี่น้องทั้งเมืองนอกพี่สาวสะใภ้เดนมาร์ก เออเหลือเหลือสองเท่ายังพ่อใหญ่ใส่นำกับเรานี่ล่ะ เพิ่นเอามาให้พอได้ซื้อ
อืม
หมากซื้อผู้ เนาะ
ซื้อยาซื้อ
อวยพรให้เพิ่นแหน่ได้บ่อวยพรให้เพิ่นแหน่
อืม
เออ <laughs> บ่ได้แล้วอืออืออยู่ว่าซั่นเป็นจังไดใครแหน่อยู่บ่ซุมื้อย่างรอบ้านอยู่บ่
อืม
เออมีแต่อื้ออย่างเดียว
หูหนวกบ่ได้ยิน
โอ้หูหนวก
อืม
โอ้ ผู้เพิ่นเอาเงินมาให้น่ะเพิ่นอยู่เมืองนอกพุ่น
อืม
เนี่ยเนี่ยเงินร้อยเนี่ย เพิ่นเอาให้นี่
เอาเงินมาให้บ่
เออเอาให้ผู้เฒ่า
มาให้ผู้เฒ่า
แม่นอวยพรให้เพิ่นแหน่สาธุให้เพิ่นแหน่
ให้อยู่ดีมีแฮง
จ้า
อืม
เออ เพิ่นเอามาให้พอได้ซื้อหมากซื้อผู้
อืม
อืมอืมนั่นล่ะเห็นนั่งอยู่เมื่อวานนี่บ่ได้ไปน้ำหมู่เมื่อวานเพิ่นเอาอยู่ทั้งเทิงพุ่น
อืม
ก็เลยลงมาให้ฮอดเฮือนมันเหลืออยู่สองร้อยสิไปให้พ่อใหญ่ใสอีกร้อยนึงนี่พ่อใหญ่เมเราก็ได้ได้เมื่อวานนี่เออเอา อวยพรให้เพิ่นละเนาะว่างั้นเนาะ
อืม
อืมสาธุ อายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้าก็ดีเด้อแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อืม
เออรอบ้านได้บาดนี่เนาะ อืมโอ้ยนั่ง
ผ่าน
มีแต่นั่งอยู่จังซี่บ่ยาย
บ่นั้นเราก็รออยู่
เรารออยู่บ่อืม
เออ
เอาเดี๋ยวไปหาพ่อใหญ่ใสก่อนบาดนี่
อืม
ยังพ่อใหญ่ใส
เอาเงินมาให้ผู้เฒ่าบ่
แมนแมนแมน
อืม
เออเอามาให้ผู้เฒ่า พอได้ซื้อหมากซื้อผู้
อืม
อืม
เออซื้อข้าวต้ม
ซื้อซื้อขนมก็อยากย่ำเขามาขายก็พอได้ซื้อเด้อ จ้าจ้าเอา นี่ละเพิ่นเว้าสื่อสารกันบ่ค่อยปานใดแม่นบ่ <laughs> ต้องถามลงไปสื่อสารเราบ่ค่อยกันนี่ปานใดเพราะว่า เราสิกลับมาเป็นเด็กน้อยอีกแล้ว
เออ
แม่นบ่ เบิ่งลักษณะเราสิกลับมาเป็นเด็กน้อยอีกแล้ว นี่ล่ะบ่หมองอยู่เพิ่นอยู่สิแม่นบ่นี่ เข้าในเฮือนน่ะบ่ได้ขี้คร้านเนาะขี้คร้านเที่ยวออกเที่ยวเข้า
โอ้ยเราเหี่ยวดู
อืมเอาไปแล้วเด้อยายไปแล้วเด้อ ไปแล้ว <laughs> อือว่าซั่น แล้วว่าใส่กระเป๋าไว้คักเลยเงินเราก็ฮู้จักอยู่
อยากไปตลาดขาดแล้วผม
นั่น
ได้เงิน
เอาเงินมาให้ผู้เฒ่าบ่
<laughs> จ้าจ้าจ้า <laughs> โอ้ยเฮือนก็ดีเนาะโอ้ยสังกะสีโยดบ่ล่ะยายเอ้ยใส่ล่ะพ่อใหญ่ใสนั่น
ย่างย่างย่างก็ไปหัน
เมื่อวานเจ้าได้แล้วเนาะว่านเนาะ
เออ
สิไปให้พ่อใหญ่ใสบัดนี้ผู้เราไปบ่ได้มาบ่ได้
เออเออย่างไปหามันยังไงเกี่ยวไปหันน่ะ
เออ อยู่จักคนก็เฮือนนี่เบิ่งติละเฮือนพี่น้องเอ้ย
เอออยู่กับนี่ตะพูจะที่แตกกันเลย
จะเออ
สาม
จักคนทั้งเบิด
หนึ่งหลอนสองถือสามสมสี่จอยห้าไฉหกเจ็ดนี่
เออ ปาด ปาดเจ็ดคน
เออ
เฮือนหลังเดียวนี่
อ่า
เออเอา
ผู้แปดนั่นบ่ทันได้มา
ผู้แปดบ่ทันมายังไปมันทางอื่นอยู่เออเดี๋ยวไปหาเราก่อน
เออ
นี่ล่ะเฮือน ไม่ใช่แปรบ่ใช่ใสพี่น้องนี่ เอา สู่ชีวิตกันไปเฮาบ้านนอกบ้านนา โอ้ยสังกะสีหยวดบ่ได้ตัวใหญ่ทั้งนี้ ไปหาพ่อใหญ่ใสก่อนเราอยู่ทางหลังก่อนเนาะเราฮู้เรื่องมาคุยนำเราฮู้เรื่องไว้นี่ คุยนำเราฮู้เรื่องอยู่แม่นบ่ คุยกับพ่อใหญ่แตบ่รู้เรื่องบ่ได้ <laughs> ไปไปเดี๋ยวไปหาเราก่อนสั่น ย่างลัดเข้าไปทางนี้ติคือไปอยู่หลังเฮือนโอ้น่ะบ่มองเป็นมุ้งนะบ่
ห้องน้ำก็ได้
โอ้มันอยู่อันแล้วมันอยู่ใกล้ห้องน้ำ
เจ้าเขาน้ำเหล้านั่น
บ่เอาเอาสั่น
มามามาอาบน้ำ
พ่อใหญ่สาย ได้ยินอยู่บ่ คือไปอยู่ลี่อยู่ผู้เดียว
แต่คนเราเลย
โอ้ยบ่ย่างเลาะบ้านเลยบ่ย่างบ่ได้บ่หรือจังไหนเด้อเนี่ย
เอาอะไรรู้ได้
ไปบ่ได้ใส่ล่ะขอลาดมั่งสิเด้อเนี่ยไม่บ่ได้ซะผมไปทางปูนก่อน
ดีดีดี
โอ้ยหม่องอยู่เพิ่น
ไปของน้ำไม่ผมอยู่
โอ้มันใกล้ห้องน้ำจังสิเข้าห้องน้ำง่ายเนาะ
เออท่านเนี่ยจะลากไปมาเนี่ยนะ
อืม
เออให้ได้
เอ้ย หมุนมาล้างเฮือนไปใส่ละคน
ดี
ว้าโธ่สีจนเหลืองหมดแล้ว
เออเรื่องนั้นแหละเมื่อแล้ว
โอ้
ถือแดดถือได้ยัง
เอาเอื้อยทั้งเมืองนอกเพิ่นโอนเงินมาให้ผู้เฒ่าเมื่อวานเจ้าไปเอาน้ำหมู่บ่ได้
ไปเลยจ้ะ
ก็เลยเอามาให้อยู่เฮือน
เออขอบคุณขอบคุณ
อืมเอา อวยพรหัวใจให้เพิ่นแหน่เพิ่นอยู่เมืองนอกอยู่เดนมาร์กพุ่น
เออโอ้อยู่ไกลต้อง
อืม อ่าอ่า
อยู่ไม่แห้งหาเงินได้ก็ต้องทำ แล้วไปให้ด้วย
อืม
อืมอย่าคือคือเฮานี่
อืม
จุดน้ำตาจะไหลแต่ละมึง
เออ
จะไป
เออเออนี่บ่มองนอนเจ้า
เออ นี่แหละ
เอาให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานเนาะเอื้อยเนาะผู้อยู่เมืองนอกเนาะเจ้าก็ให้ช่วงให้เศร้าไว้ไว้เด้อ
เออ เออ เออโอ้ยช้าถูก
ให้ย่างน้ำหมูแข็งแรงหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายน้ำหมูตัว
มียาแค่คิดหนึ่งยาขนาดทำไปคู่คน
อืม ยากินกระเบิดอยู่บ่หรือยังอยู่หรือจังไดหรือเบิดล่ะ
เบิดเบิด
โว้ย ไปเอาอยู่ไสแต่เก่ายานั่น
แต่ดู
ไปเอายาอยู่ดอนหมู
เออ
โอ้อันแพทย์อันนั้นน่ะเนาะ
เออบุ
แต่ว่าบ่ได้กินแต่โดนแล้วได้ยินว่าแม่นบ่
เออเบิดเลย
มันก็เลยย่างบ่ได้
ยังว่า
โอ้ย มันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่นี่เนาะ
ตะกี้ ตะกี้เห็นรู้ได้
อืม
มากินยาบ่นี่คะแนนรู้ได้นั่งได้
ครับ อืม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  โอ้ย สะพอบ่เห็นรอบ้านจักเทื่อเด้อบัดใด
ไปไปได้
อยู่นี่มันจะใกล้ห้องน้ำว่าจะย่างไปห้องน้ำใกล้ๆนี่เนาะเออ
ได้ข้าวก็ให้
นี่แหละ
อืมอืม
ห้าวนี่แหละนี่นั่นเธอก็ลงอ้วลงหั่นละ
อืมอืม
เราเรารู้ได้
โอ้ กล้ามเนื้อเราอ่อนแรง
เออ
อ่า
เบิ่งเฮือนก็ดีโยดเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
จักสิว่าจังไดเอาเบิ่งแย่งกันไปซั่นละ
หั่นละมันไหนคน
นั่นล่ะพอได้ซื้ออยากซื้อกิน
เออ
มีแต่เลี้ยงเด็กกำพร้า
อืม เด็กน้อยลูกหลานหลายๆพ่อแม่บ่เอาเลย
เออ
นี่ไปเฮ็ดงานเบิดพ่อแม่ก็ดี นี่ละวิถีอีสานนั่น
เอ็ด
ได้ลูกมาก็ให้ผู้เฒ่าเลี้ยง
เฮ็ดกี่ของเขา
เฒ่าๆก็มีลูกน้อย <laughs> เอา เบิดแล้วเมื่อวานเหลืออยู่สองร้อยก็เลยไปให้แม่ยายแต่ร้อยหนึ่งมานี่ร้อยหนึ่ง
อืม
เออเพิ่นโอนมาให้ว่าให้ผู้เฒ่าเมื่อวานพากันไปเอาอยู่ศาลากลางบ้าน
อืม
เจ้าไปบ่ได้ก็เลยมาให้อยู่เฮือน
เออไปเลยเฮาน่ะ
อืมอืมเอาแข็งแรงเด้อบ้านนี้เด้อแข็งแรงแข็งแรงมันยืนมันยืน
เออ นี่ไปนี่
ครับ แข็งแรงแข็งแรงมันยืนมันยืนให้ช่วงให้เซาไวๆแต่ว่ายากินในที่เห็นบ่มี
นะเออ นี่
บ่เงินซื้อยาก็จังไดบัดนี้
เงินที่ยาคันคันกินต่อเนื่องเขาอาจว่าเศร้า
อืม
มันเห็นได้กินนั้นก็บ่มีเงินไปกินที่ไปก็เบิดสารพันผู้กลัวพุ่น
พันปลาย
ค่ายานั่น
เออ
ค่ายาบัดนี้ไปกับค่าน้ำมัน
การ
บ่
เขาเจ้าอีกแล้วบัดนี้เนาะผู้พาไปเนาะ
หวย เงินสองพันขอนำ
ของเขานำเขา
ขอนำแม่ป้าแนะนำอาวแน่เขาจะมาส่งให้สองพันเกลี้ยงตับทั้งค่าน้ำมันรถ
นำลูก อืม อืม งวดเดียว
หัวเดียวว่าไข่
บัดได้ยาได้ยามากินได้จักมื้อบัดนี้ชุดหนึ่งนี่สมมุติว่า
หัวยอมกิน
ห้วยมียอมกินพร้อมบ่ยาเดี๋ยวนี้
ได้ หัวคันไข่แน่ก็บาสองสามมื้อ
หรือ
อืม คันกินยาแล้วมันย่างได้โลดบ่
พ่อมัน
นี่
เอาบ่
พ่อแข็งแรงจักหน่อยพ่อ
นี่นี่
อ๋อ
ได้เช้าไปในจักหน่อยพ่อบ่ล้ม
อืมๆ
คันบ่ได้กินก็ลางเทื่อนี่ล้มปุ๊บเปี้ยลงจังซี่
ลม แล้ว
เออ
เออ
ไปเนี่ย
แสดงว่ายาเพิ่นดีอยู่เนาะ
อืม
เออถือว่าก็ถืออยู่
แต่ว่าอันไปเอาเทื่อหนึ่งนี่ประมาณกินจักมื้อจั่งสิเบิด
คันให้ ถุงหนึ่งสิบชุด
สิบชุด
เออมันมีอยู่สองถุงยาเลือดกับยา
ให้กินชุดละมื้อบ่
นี่หยัง ชุดละมือ
อืม
เลือด ปวด
อืมๆ
เออ
ถุงหนึ่งสิบชุดว่าซั่นซะ
เออ
บัดนี้
ร้อย
ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทเฉพาะยา
อืมเฉพาะยาบัดค่าน้ำมงน้ำมัน
สี่ร้อยห้าสิบนะถุงหนึ่ง
อืมๆๆๆ
การ สี่ร้อย
ช่วงนี้ ห่างมาจักเดือนแล้ว
ไม่โดนเติบไปได้บ่ได้กิน
บ่ได้กินยามานี่จักเดือนแล้ว
เดือนเป็นเดือนน่ะ
ฮะ
เดือน
เป็นเดือนเดือน
เป็นเดือนแล้ว
เออ
ม่วยว่ามันสองหรอบ่
ก็เลยบ่ได้ย่างจักเทื่อ
แต่ข้าวแม่ป้ายังมาตัวบ่เห็นบ่แม่ป้ามา
เออ
บ่จักแล้วมันต้องนับเดือนนับมื้อแล้ว
มันก็สอง
เฉพาะบ่เห็นออกจากเรือนบ่เห็นไปเลาะบ้านนำหมู่จักเทื่อ
บ่ได้เล่านี่เป็นปีได้เล่านี่อยู่จังซี่นั่น
โอ้ยไปขนาด
เออเป็นเป็นจั่งซี้น่ะเป็นปีแล้ว
เออเออ เออ
แต่ว่ายาเบิดนี่เป็นเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
เออ
เป็นเดือนสองเดือนแล้ว
เออว่าซั่นซะ
สองเดือนไป
เออ
แต่ว่าคนก็คือบ่ดี
คันกินยาน่ะมันก็ย่างได้ปกติ
ได้เออ
ธรรมดา
โอ้สิ
แต่ว่าเขาให้ไปกิน สามสี่งวด
เขาว่า
อืมๆๆ
จะช่างเนื้อเขาอ่ะ
เฮาบ่มีเงินสิไปที่เฮ็ดจังได
อือๆๆๆ
ไม่มีเงินมันนี่
คันไปหาโรงพยาบาลเขาว่าบ่มีหยังเขาบ่เฮ็ดจังไดอิหยังให้
อื อๆๆๆๆ
ช่างเนื้อไปกี่เวลา
เขาเจ้ามันก็จักสิรักษาจั่งใดเนาะเว้าถึงว่าเนาะแต่ว่าคันกินยาก็มีแรงขึ้นโลด
อืม
อืมก็แน่
ย่างได้โลดว่าซั่นซะ
แล้วก็คือกัน
มือกินนั่นนี่ก็แดงยังครึ่งได้มีเลือดได้นี่
อื ม นี่ มันเป็น
เลือดแต่เบิดมัน
มันเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แล้วเปรี้ยวของยาน่ะ
ย่างไปปั๊วเปี้ยล้มปั๊วโลดบ่โอ
เออไม่ใช่
้
คือจะลงไปได้ก็เลยเออ
ชุกวันนี่ไปหลบอยู่ห้องน้ำทั้งนี้ก็หลานทั้งนี้ก็พ่อใหญ่ยังก็เอาคนฝุ่นก็บ่ได้
อืมๆ อืม คูบกันซะนั่น
อืมมาเอา
เออ
จะจะจะทับ
อืม
น้อย
อืมๆ
จังว่ามาอยู่นี่ใครแน่พ่อได้ไก่แน่อยู่ฝุ่นไปหลบอยู่ฝุ่นแห้ง
ใกล้ห้องน้ำแน่ ที่แรกอยู่หน้าบ้านเนาะเห็นเราอยู่หน้าบ้านตะกี้เนาะ
บ้าน แล้วลมดูหลายตั้งแต่ลูกบ่อยู่น่ะไม่ไปเอาโซ่
อืม ก็เลยย้ายมาพี่
เลือดออกเลยเหงื่อ
พี่จังว่าเว้าอยู่ก็น้ำลูกน้ำหลานอยู่
อืมๆๆ เอาเอาเอาอยู่ดีมีแรงให้ช่วงให้เซาบัดนี้
ไป
จักจังไดลูกหลานก็ได้
จักเฮ็ดจั่งใดแหล้วผู้หาเงินหาคำก็ได้ส่งมาให้จักเทื่ออยู่บ่ทางกรุงเทพกรุงไทย
ว่า
แน่
บ่มีจักเทื่อแต่น้องอยู่นี่ยังบ่กล้าส่งมา
ลูกเต้าก็ดี โอ้ยเนาะ
มีไผ มีแต่แหนแต่บักหำน่ะก็พอได้ซื้อเขา
ปากกัดตีนถีบกันไปนี่ล่ะว่าติ
เออ
อืม
แหนแต่บักแค้นอยู่เมืองอุบลนี่
อืมผู้เฮ็ดงานอยู่บนน่ะหลานนั่น
เออ
อืมอืม
ส่งมาให้พอได้ซื้อเขากิน
อยากกี่ไร่ก็เดือนละพันสองพันจังซี่บ่
พันกว่าบาทพันห้าพอได้เขากระสอบหนึง
โอ้ อืมพอได้ซื้อข้าวกิน
เออ ค่าน้ำค่าไฟก็แม่นเบิดอยู่นี่นั่น
อืม โอ้ยเนาะเอาเอาเอามีหยังก็เบิ่งแย่งกันไปนี่ล่ะ
เออ
ให้สวงให้เศร้าได้บาดนี้เด้อ
เอ อ
เอออยู่ดี
ให้สวงให้เศร้าแข็ง
ขอบคุณหลาย
แม่
แรงเออเอื้อยเพิ่นเอามาให้
เพื่อหาเงินดิ
ทางเมืองนอกพุ่นละ
เออ
อืม
ผู้หาเงินก็ให้รับให้ด้วย
สาธุสาธุสาธุอืมอืมเอาเอาเอาเบิ่งแย่งกันไปนี่ล่ะบ้านเฮาเบิ่งแย่งกันไปล่ะพ่อใหญ่เอ้ย
รวยก็
โอเคครับคลิปนี้นะครับได้เอามาให้ครบแล้วเนาะเศร้าหาคนเมื่อวานนี้นะครับก็เรือพ่อใหญ่นี่ล่ะเลยมาให้เพิ่นอยู่เฮือนนี่ล่ะเอา
เออ
ให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าเพิ่นอยู่ดีมีแห้งบาดนี่ผู้ให้ก็เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่สาวพี่สะใภ้เดนมาร์กนะครับมีหยังก็ทักมาหาน้องได้นะครับอยากช่วยเหลือเพิ่นบอกพ่อใหญ่นี่จังซี่เพิ่นเป็นจังซั่นแม่ใหญ่นั่นเป็นจังซี่อยากเฮ็ดจังไดก็ทักมาหาน้องก็ได้หรือว่าพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อยากช่วยเหลือเพิ่นจังซี่แหละครับบ่องเพิ่นอยู่ก็ได้เฮือนซ่านบ้านซ่อง นะครับลูกหลานก็ บ่ได้ตุ้มโฮมมาได้ดอกนะอยู่แต่สองเฒ่านี่ล่ะกับหลานน้อย
ไปใช้ไป
อืมเทื่อเพิ่นอยากเบิ่งอยากแย่งเนาะว่ากันไปนี่ล่ะเทื่อมีผู้
หากินหาอย่างนี่แหละ
อันมีผู้จิตใจดีจัดอันจิตใจศรัทธา อยากจะ ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับจารย์ลอยสิเป็นสะพานบุญให้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
แล้วคือจังซี่ก็มาซื้อไว้นี่ บาทนึงก็บ่ส่งคือจังซี่ก็ได้
นะครับ <laughs> เอายาเพิ่นละ
อ่า
ใหญ่มาแล้ว
เจดม
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของวิทย์เราก็ไปซั่นตัว
เออ
ลูกหลานก็ดี ฮะโอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ